ขณะนี้องค์สกาเทวราช ท่านก็ได้อยู่บนสวงสวรรค์ท่านที่เคารพ และก็เห็นสุริยันตลอดไปถึงนายทหารของเขาได้มาสารภาพความผิด ก็เพราะต้องการความปลอดภัย หากว่าเราไม่ช่วยเหลือเขาจะปลอดภัยไปได้ยังไงเพราะแดนนี้เป็นแดนมฤตยู หรือเป็นแดนของผีสางรางควัน ยังไงเสียข้าเองนั่นนะ เห็นว่าผู้ชายกำลังที่อยู่ในพระเคราะห์ ก็จำเป็นที่จะต้องให้นางเทพธิดาลงไปเสวยพระชนมายุขององค์ชาย เพื่อความปลอดภัยในอนาคต โอ้แล้วลองเรียกหาเทพธิดา ว่ามาตะนุยมาพอนี่วะ เรียกนางเทพธิดาแล้วมาพอรู้เพราะเทวีอยู่ที่ไหน พอต้องการที่จะชายเจ้าสาวสุดใจอยู่ได้รีบมาอย่าช้านั้น นี่ เทพธิดาองค์ที่หนึ่งอยู่ที่ไหนมาหาพ่อก่อนลูก นางเทพธิดาองค์ที่หนึ่งมาหาพ่อก่อนสิ ก็มีอะไรเลยคะท่านพ่อ นี่ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกเอ้ย บัดนี้เจ้าจำเป็นที่จะต้องไปเสวยพระชนมายุ องค์ชายสุริยันเขาเพราะเขากำลังที่อยู่ในพระเคราะห์ขณะนี้จะได้พ้นจากพระเคราะห์ไปแล้วนะเมื่อเขามาสารภาพความผิดอย่างนี้ และทำไมที่จะให้เทวดาผู้หญิงหรือนาง เทวดาผู้หญิงไปเสวยพระชนมายุผู้ชายล่ะคะท่านพ่อ เหตุการณ์ที่พ่อจะต้องให้เทวดาผู้หญิงไปเสวยพระชนมายุผู้ชาย ถ้าหากว่าให้เทวดาผู้ชายไปเสวยพระชนมายุผู้ชายด้วยกันพ่อก็เชื่อไม่พอหรอก อะ เพราะธรรมดาผู้ชายเนี่ยมันไม่ค่อยจะเอาใจใส่มันไม่ค่อยจะเอาการเอาอ่านไหนมันจะไปเที่ยวเตะไหนมันจะไปเที่ยวเล่นการพนันไหนมันจะไปดื่มสุราไหนมันจะไปจีบนารีฮะไหนมันจะไปบ้าลำวงอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องให้เทวดาผู้หญิง นะถ้าหากว่า มันไปมัวอยู่กับบายมุข อาจจะทำให้มนุษย์เราว่างเทวดากันได้ มนุษย์เรามาว่างเทวดากัน ไม่ถึงที่ตายมันก็จะต้องตายได้อย่างนี้ฉะนั้นพ่อจำเป็นที่ต้องให้เทวดาผู้หญิงไปเสวยพระชนมายุผู้ชายว่าไงลูกข้าตกลงพ่อเมื่อตกลงจะมาทางนี้นี่พ่อจะมอบของวิเศษให้กับเธอ อะไรเลยคะนี่ ของวิเศษ อาวุธสวรรค์และก็เสื้อนวมนะจะพาไปเถอะลูกพาไปส่งพาไปให้กับ เจ้าชายสุริยันในขณะที่เขานอนหลับอยู่อย่างนี้เสร็จแล้วเธอก็เข้าไปให้ขวัญว่า ให้เจ้าชายสุริยันนั่นน่ะเดินทางกลับไปสู่พระมหานครบอกว่าตื่นจากนิสาได้ เมื่อไปถึงพระมหานครก็ให้ทำการปฏิวัติไอ้ขุนพลธรพานเพราะขุนพลธรพานได้มาได้คิดได้ปลงประชน สมเด็จองค์พระราชาแห่งนครโกศลราชธานีนะจะต้องเข้าขวัญอย่างนี้ เสร็จแล้วให้ ให้กว่าชายสุริยันน่ะ ทำการปฏิวัติขุนพลธนพานให้ได้จะจำได้ไหมล่ะข้าจำได้ไม่จำได้ก็ไปแล้วก็ เมื่อเจ้าไปถึงก็เอาเสื้อนวมหรืออาวุธสวรรค์ซ่อนไว้ใต้ที่นิสานะบอกว่าก่อนแต่จะเดินทางไปนั้นให้ตรวจดูใต้ที่นิสาเสียก่อนนะ ข้าเอาไปลาก่อนนะคะสวัสดีลูก นางเทพธิดาองค์ที่สองมาหาพ่อก่อนลูก ก็มีอะไรหรือคะท่านพ่อมาพ่อมีกิจจำเป็นที่จะต้องปรึกษากับเจ้าบางอย่าง ก็สวัสดีนะคะท่านพ่อสวัสดีลูกเอ้ย มีอะไรเลยคะเจ้าจำเป็นที่จะต้องไปเสวยพระชนมายุสุริยาเขา สุริยาเขากำลังที่ตกทุกข์ แล้วเจ้าจะต้องเข้าไปให้ขวัญเขาบอกว่า เดินทางกลับไปสู่พระมหานครได้ บอกว่าพระราชบิดาถูกปลงพระชนเสียตั้งนานแล้วคุณพลธารพานเป็นผู้ปลงพระชน แล้วก็ให้เขาไปทำการปฏิวัติให้คุณพลธารพานเสียให้ได้นี่อาวุธสวรรค์นี่เสื้อนวมนะ แล้วก็พาไปให้เขา เสร็จแล้วพาไปไว้ในโพรงไม้นั่นน่ะใกล้ๆที่นอน บอกว่าถ้าหากว่าตื่นขึ้นมาแล้วก่อนที่จะเดินทางไปตรวจดูในโพรงไม้เสียก่อนและจะพบของวิเศษจะเข้าขวัญอย่างนี้ จำได้เหรอ ก็จำได้ก็ไปเถอะลาก่อนสวัสดี แล้วซ่องนางเทพธิดา วรภาษาองค์เทวัน จำเป็นแล้วจากสวรรค์นะพี่น้องจันดึงซา ได้โอกาสแล้วอย่างดีในตอนนี้เทพธิดาเหลือเอินคว้าจากเมืองแม่น ลงสู่แดนโลกเอกอนโน ฉันจะไปเสวยพระชนมายุสุริยัน ฉันจะไปเสวยพระชนมายุสุริยา แล้วเราก็จะต้องจากกันสวัสดีนะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นจะมาถึง เอ้ยเจ้าว่าใจ เดี๋ยวเราขึ้นจะมาถึงในว่าเจ้ากว่าใจ ดูร่างกายแล้วสวยสง่าในว่าเป็นเสน่ห์ สัตว์น้ำซับยับเข้าไกลแล้วไม่ลังเลสมคเนเข้าให้ควัน อ้อในทันทีเอ้ย นางเทพธิดาองค์ที่หนึ่ง ก็ได้เอาเสื้อนวมและก็อาวุธสวรรค์ มาซ่อนไว้ใต้ที่นิสารม หลังจากนั้นลอมก็เข้าไปให้ขวัญว่า องค์ชาย องค์ชายขา ขอให้องค์ชายตื่นจากนิสารมเถอะ แล้วก็ให้เดินทางกลับไปสู่พระมหานคร เพราะพระราชบิดาขององค์ชาย ได้ถูกปลงประชนเสียตั้งนานแล้ว คุณพลตรพานเป็นผู้ปลงประชน และก่อนที่องค์ชายจะ เดินทางไปนั้น ขอให้องค์ชายตรวจดูใต้ที่นิสาเสียก่อนนะคะ องค์ชาย องค์ชายขาลุกขึ้นก่อนสิ องค์ชายสุริยันลุกขึ้น เบาชิบหาย องค์ชายลุกขึ้น ตื่นจากนิสาได้แล้วล่ะ ให้เดินทางกลับไปสู่พระมหานครพระราชบิดาของคุณถูกปลงประชนเสียตั้งนานแล้ว อีฉันมาเสวยอายุขององค์ชาย คุณพลตรพานเป็นผู้ปลงประชน ไปทำการปฏิวัติให้คุณพลตรพานเสียให้ได้แล้ว ไอ้คุณพลตรพานไอ้คุณพลตรพานมันฆ่าบิดาของกูเหรอนี่ถ้ากูจะเป็นที่ไปเอาชีวิตมันให้ได้เร็ว เฮ้ย เอาชีวิตมันเสียให้ได้ไอ้คุณพลตรพานอยู่ที่ไหนกูจะไปจัดการกับมันเสียให้ได้เฮ้ยอย่าวิ่งนะเฮ้ยเฮ้ยลง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงฮะเล่นเฉยลงผมขวัญเลยครับโอ้ ควันหรือกันเล่นตั้งสี่ห้าทองลง ฮะ ควันอาพลือเรา ว่าควันอาพลือเรา ผมขวัญว่า มีผู้หญิงสาวตนหนึ่ง นะ และก็มาให้ขวัญผม ว่าผมนั้นเดินทางกลับไปสู่พระมหานคร ว่าพระราชบิดาถูกปลงประชน ว่าคุณพลธรพานเป็นผู้ปลงประชนอย่างเงี้ย ผมก็เลยต้องการที่จะไปจัดการให้คุณพลธรพานเสีย แล้วเห็นเล่นยกคุณเล่นแล้วเพื่อไม่บอกสักคำบอกยังไงผมขวัญเนี่ยโอ้ บุญหนักหน้าผมเล่นมายิกท่าน ท่านแต่ไม่พลามพลไปก้าวป้านุ่มไปเนี่ย ร้อยครั้นเว้ย โอ้ย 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 อาย เรือน้องแข้ง
เป็นไงครับพี่เก่ง อุ้ยเจ็บพุน
เป็นไงอ่ะ
งูไก่ขึ้นเต้นหมุนพุนผมครับ ชัด เลยพุ่นเพื่อนเป็นต่างล่วงไง ใครนะครับ
ไม่จับมันครับ
ขอโทษนะครับผมเองครับ โอ้ เต้นหมุนพุ่นเพื่อนแล้วก็โตเจอ ผมขวัญนะครับ
ขวัญว่าเพื่อ
ผมขวัญว่าผมนั่นน่ะ จะไป ปฏิวัติให้คุณพลธรพาน เดินทางบุญพุ่นคนนั้นเนี่ย ก็ผมไม่รู้แหละครับ
ไม่รู้เพื่อมานวลนวลตีนมั่งไหม
จ้องเงินหนู เปล่าครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเพื่อที่นึ่งนักแน่นแกนเขียมตัวเดียวไอ้เต้าขึ้นมาเต้นอยู่ ก็บ่เคย ตำผู้รู้เรา
ตั้มผู้รู้วะ
เออ
เมื่อมึงมาเคย
เคยว่าเรา
กูเห็นอยู่เว้ย
เห็นแล้วเพื่อแกไม่ทักอ่ะ
ตักเพื่อ แน่นเหมือนพุ่นอยู่แรงออกคือ จะตูบาท
หาที่นอนนั่งเลยอยู่ไรหรอ
กูตั้มผู้รู้ว่ามึงไอ้ขึ้นเต็นน่ะ โอ้ย ให้นอนนอนเพื่อนเหยียบปอกหน้าเขี้ยวเปล่ากู
ใครว่าเดียววะ ใครทำไรเรา
ผมขวัญแล้วครับพี่เจ๋ง
คนหอบเรือครับ
ผมขวัญว่าคุณพลตรพานน่ะปลงประชนคือมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งได้มาบอกผมว่าให้ผมน่ะตื่นจากนิสานะแล้วก็ให้ไปที่นครโกศลบอกว่าพระราชบิดาถูกปลงประชนเสียตั้งนานแล้ว คุณพลธารพานเป็นผู้ปลงประชนให้ผมน่ะเข้าไปทำการปฏิวัติคุณพลนะแต่เขาบอกว่าก่อนที่จะเดินทางให้ตรวจดูใต้ที่นิสาเสียก่อนว่างั้น ว่าก่อนแต่ จีเดินทางให้ตรวจดูใต้ที่นิสาแต่ก่อนจะพบอะไรครับเขาบอกว่ามีของวิเศษ โอ้
ชาจริงเลยมึงมาเคยกันนั้น
เหตุพันนี้แต่เราเชื่อว่าคุณพลตรพานปลงประชนของพระองค์ ผู้เป็นบิดาของคุณก็ยังเชื่อไม่ได้ครับแต่ถ้าว่าเราทดลองตรงนี้แต่เราไปเล่ได้ทีโน่นนะครับบางทีมีไรมั่งถ้าก็มีไรมากครับเลยความมาทีเมืองครับเป็นความจริงขึ้นมาได้ครับ
โอ้อย่างนั้นเลยครับ
ครับเอาถ้าอย่างนั้นก็ไปดูกันเสียดีกว่าพี่เจ๋งครับครับนะครับตรงนี้แหละครับ ลองเล่ตา คุยลงไปเล่ตาเวออะไรอยู่มั่ง
คุยเตียแข้ง
พี่กากู คุยไว้เอ้ยโย คุยไปคุยมาจวนแก๊บจักทีเหลือเชือกก๊อบตายโอ้งไง
จวนแก๊บเลยใช้กับเชือก
ครอบมากันควายดอนนะ
เลยรู้เลยรู้ นี่มันแรงมือรู้
ลองดูสิทีพี่ไข่
แล่ตาเลย
ซื้อเรา
บากนั้นหุยจวกลงเลยตา
จวกตากูจวกไม่เป็นกูไม่รู้จวกลงตรงไหนก้อนกู
แล้วว่าจวกดินก็ไม่เป็นว่าจวกลงปันนี้ปลัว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  คุยขี้ดินขึ้นตา
ไม่รู้ว่าก้อนไหนขึ้นก้อนแล้ว
ว่า เจ้ากำเจ้าวัง
เอ้มึงคุยกับกูแหละแต่ก้อนไหนขึ้นก้อน
ก้อนนี้ก็ได้ก้อนนั้นก็ได้คุยไอ้เม็ดนี่ จวกแล้วตา
ไม่รู้ว่าปลาไหนลงเวลาจวกไม่รู้ตื้อปลาดำว่าตื้อปลาตัวจอบ
เย็ดไหมมันโม่ใช่ไรไม่ให้จริงไงพี่นี่วะ
กันกูโม้กูทำพื้มาละ มึงปัญญากับมึงจวกตา
เราปัญญากำน้อยจานวะ คุยนะ
มึงคุยที่ว้า
แน่นะ
อะไรเลยฮะ อะไรไอ้จูไอ้จูฮะ ไอ้เลย
ได้ชักขึ้นมาแล้วนี่
เร็วไอ้เลยเรา
ทำผู้รู้เรา ชักมาแล้วที่ไอ้แข้ง
กูไม่ตู้กับตำปูรวนโอ้ ไอ้เลยก็ตำปูรวนกูไม่ตู้กู ชักแล้วที่
ไอ้เลยสักที เดี๋ยวกูชักขึ้นมาแล้วดิ
ดูที่ครับพี่ไข่เป็นอะไร
เนี่ย
โอ้นี่ตำปูรูอยู่ปันนี่นี่ โอ้เก่งเว้ย เนี่ยได้ตำปูรูจริงหนึ่งแล้วครับ
แล้วอย่างอันก่อนเลยเนาะ
โอ้ ไอ้เด้อบอกใครอัน
ไอ้นั่นชู้
โอ้ไอ้ชูอันหนึ่งกัน ตำปูรูกับอะไรชูช่วงอัน นี่ตึงจะไปอะไรชูอันมาเลยที่
เนี่ย
โอ้ได้แล้วอะไรครับได้ตำปูรูกับอะไรชู ไอ้ไรตำปูรูไร บอกใกล้บอกกูละกูตั้มว่าอะไรมันบอกว่าตำปูรูอะตึงอันนึงกูตั้มว่าอะไรตึงมันบอกว่าอะไรชูอะ ตกลงว่าตำปูรูกับอะไรชูช่องอันเนี่ย
แรงอะมันแรงเบลอ แล้วชัดไม่เข้าได้เลยนี่
แต่ท่านบอกว่าตำปูรูชื่อไม่กูไม่รู้เรื่องนี่ว่าเลยกูบอกว่าตำปูรูเลยมันตามกู เอาเว้นมันเรียกตำปูรู
มันเด็กบ้าบ้าเหรอ
โอ้นี่มันเป็นอาวุธวิเศษอ๋อนี่เขาเขียนบอกไว้นี่ครับ
เขียนบอกเลยครับ
เขาเขียนว่าผู้หนึ่งคนใดเนี่ย สวมเสื้อนวมแล้วก็จับอาวุธสวรรค์อันนี้ ก็จะได้เป็นอัศวิน ดาบสวรรค์ขึ้นมาเขาว่างั้น
จะได้เป็นอะไรครับ
จะได้เป็นอัศวินดาบสวรรค์ขึ้นมา ได้เป็นอาจจะบมวิน อัศวิน อาจจะวีเป็น ก็ว่าอัศวิน กูแลกไม่ตันหรอก อาจจะวินเนี่ย
มึงยึดจะตันของแกงยึดจะตันมันแรงไม่เป็น
พื้กูแลกไม่เป็นอาจจะวินเนี่ย ถ้าปนันในลองสวมกันเลยสิครับเอาเสื้อนวมมันสวมกันเลยครับครับผมจะสวมให้ดูนะครับนี่ว่ามันจะวิเศษยังไงนี่ นี่ นี่ไอ้ชูอันหนึ่งลาว น้องชูยัน เต้นมาแล้วแต่ไม่รู้ใครชูเลย น้องชูยัน ไม่ชูไปในชูแล้ว น้องชูยัน ไอ้ ก็เรียวผมเองเนี้ยสุริยันว้าว เดี๋ยวใช้ต้นพันนั้นจะเอวหรอก คนนี้แหละเสื้อนวมครับโอ้เชื่อนวมนี่แข็งอ่ะนี่ เดี๋ยวใช้เขาเจยออกเข้าออกกลางออกห้างออกก้อยกันเอา แต่ร่มเหมือนกับกาบกล้วยไปปิดแหวนโรยเลวไป ในลองติดกับ เขาว่าวิเศษพลือดาบันในจับเขาเลยติครับมันจีวิเศษพลือ
ในลองจับดาบันเลยที่วิเทศหรือโอ้ยจังเร็วขนาดตา
เอาแล้วเสื้อนวมกาสวมดูสุริยันจับดาบสวรรค์แล้วกวัดแกว่ง เป็นแสงสี เรื่องฤทธาดังพญาแล้วก็พยัคคี โอกาสนี้เธอซ้ำแดงแพลงสักดา จับดาบสวรรค์ควันนิโคร ตนโตคาดและช่วยขวาดควางไป ในเวหา รู้สึกว่ามีกำลังและวังชาชะรอยว่าเทวดาโปรดประทาน บันดาลดลวิเศษจังเลยครับพี่เห็นไหมล่ะโอ้โรยช้างเวอ เอวต่ำใจควันก็ไม้เท้าเอียดพลือ กล้าตั้งเฟ โอ้ยควันจากต้นกันสิกันนั้น จับดาบจวนตะฟ้า นักผู้ยกไม่รอด ช่วยรับชวนว่าเจียควันต้นไม้จักตอนจักหันกันตัวเลียว แต่ว่ายกไม่ขึ้นตี ปาปาตาปานา ตึบปะตื้อ
ไรหรอ
ว่ายกดาบแล้วก้าบดฟาง นักยกไม่รอดกล้าบดออกเป็นกลุดเป็นกลุดเม็ด ช่วยรับเจ้าวันตาปาตาอึตีปีเนนตาคืออปาตา ชาตาตับขวีอาเอบาโนชิน
ไปออกสตัดตับคุยบ้านโหดชิน
เอ้ยยกไม่รอดเว้ย ไอ้เรื่องนักแล่นแก่
แหม่เนี่ย แหม่ เนี่ยแหม่ มัดพันนั่น
ข้างไหน เจ้า มาเฮ้ เฮ้เจ้า
ยังไม่ให้กูแท้เลย
กี่ยกอ่ะหอกพลือ
ตั้งคนไหน
กูเว้งกันไหนมึงอยู่บนกูเจ้ากูอยู่บนมึงเจ้ามึงอาจจะอยู่ใต้กูเจ้ามันจะกูเว้งมึง
ชาติเปรตแห่งเพื่อน
เพื่อนเพื่อมึงหาที่อยู่ตายกูเชอะ แล้วใช้ทำพลื้อเหรอเดียวทำเพื่อกูช่วยอันนี้ยกขึ้นยกไม่รอดตึงโยนโยนจ้องจำตีลุดจากมือตีราลูกคองไปนุ่ม
มา ข้องทางนั้นมายกไม่รอด
พอที่พอยกรอดไปยกเล่นักจังหนู
มึงยืนเลยแต่กูยกให้เลยตอนนี้เนี่ยมึงยืนตรงนั้นนะกูยกให้เลยนะ มึงยกให้เลย ไอ้เนี่ยกูเอาพอลุดตัวนี่กู ยอนักจังจริง เพื่อตายเล่นกับกู หน่อยแข่งหน่อยอ่ะ
มันเล่นแต่แรกไม่ชู้นู่
อย่าบอกเลยแข่งขนาดนู้น ว่าปลำอยากให้แห้งมันพอลุดกัน แม่มขาดทุนช่องบนเลือด
ไปดีกว่าครับ ถ้าเช่นนั้นก็เรียบกันว่าที่ประมาณนครคงจะเป็นความจริงขึ้นมาแล้วเลยครับถูกแล้วครับ ก็คุณเก็บเสื้อนวมให้ไว้นะครับเดินทางไปใช่เลยครับครับได้ครับ แล้วเป็นวิจีวากิจจานิกาพลังเลจิต เรื่องนี้คงแล้วไม่ผิดแน่นักนะ นึกถึงองค์แล้วต้องนิดนะพระบิดาติมาติลละจีวา แล้วก็แสนานาใจว่าคุณพลตาราพาน ลงประชนตาเสียแล้ว ก็คงจะเป็นความจริงนะครับครับเป็นความจริงขึ้นมาแน่นอนครับ ว่าคุณพล เราตาราพานปลงประชนตาแล้วเสียแล้ว พอแก้วแล้วดับดินมาติลตัดไฟ ชวนเปาพลยาตาแล้วบุกเข้าป่าไพรมุงไปโกศลประธานี อแล้วประธานีมุงไปโกศล เนวาประธานี